สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ซีซั่นที่ ห้า ใน part ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมใน part นี้นะ เดี๋ยวผมจะมาลงจอดที่ดาวดวงนี้นะ เพื่อมาเปิดใช้งานเจ้าเครื่องทะลุมิติเครื่องนี้นะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะมาลงจอดแล้วนะ มายัง มากันแล้วนะฮะ มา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 ลงมา ลงมาแล้วเดี๋ยวผมจะต้องให้เขาเอ่อสร้างแหล่งพลังงานโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ไอ้เจ้าเนี่ยมันต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยนะ ดูดรังสีนะ ดูดรังสีจากอวกาศนะฮะ แล้วก็ยิงมาที่เครื่องนี้ แล้วเครื่องนี้ก็จะยิงมาข้างล่างนี้ แล้วก็ยิงเข้าเจ้าเครื่องนี้เลยนะ เอ่อ ทำไมมันปิดอยู่อะ มันเปิดรับอยู่ไหมเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมจะลอง เอ๊ะ หรือว่าเขาต้องการแสงเหรอ ต้องการแสงไหม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองให้เขาเข้ามาดูนะ ถ้าตรงนี้เปิดแล้ว แสงมันจะออกมาไหม เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะ ถ้าเขาเปิดแล้วเนี่ย แสงลงมา ตัวนี้มันจะเปิดปะ เหมือนตัวนี้มันปิดอยู่นะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มาดิ มาดิ เปิดปั๊บ เอ่อ ก็นิ่ง นิ่งนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็น airlock น้ำกันก่อนนะ แล้วก็จะเอาแร่ออกซิไลซ์มาใส่ในนี้เพื่อให้มีอากาศหายใจนะ และผมก็จะต้องสูบน้ำมานะ เอามาเป็นอากาศหายใจภายในนี้ด้วย เหมือนอากาศหายใจในชุดเขาใกล้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนชุดละ ไหนตอนนี้เป็นไง โอเค เครื่องกลั่นน้ำกรองน้ำ เสร็จแล้วนะ ตอนนี้เริ่มมีอากาศหายใจในนี้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคงให้เขาถอดชุดออกได้แล้วนะ โอเค อากาศหายใจมาแล้ว แหลมเลย แหลมเลย เดี๋ยวให้เขาถอดชุด เอลลี่ ถอดชุด ลินซี่ เอ่อ ถอดชุด ทำงานในนี้มีอากาศหายใจแล้วนะ เอ รู้สึกว่าเขาจะพลังงานเขาจะไม่พอนะ หนึ่ง สอง สาม อาจจะต้องวิ่งอีกสักคนหนึ่งไหม วิ่งอีกสักคนหนึ่งน่าจะดีนะ อ่ะ ขอ ขอ ขออัน อันนี้อีกหนึ่งนะ แล้วก็ขอลู่วิ่งอีกหนึ่งอันนี้สายไฟ อ่ะ ต่อมา เออ ใกล้จะหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ เหล็กผมใกล้หมดละ ผมขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนเป็นยูเรเนียมแล้วกัน พอไหมอ่ะ เอาแร่ยูเรเนียมแล้วกันนะ เข้านี่ โอเค พออยู่นะ โอเค เรียบร้อย ขั้นต่อไปนะฮะ เอ่อ ผมต้องการแท่น แท่น แท่นอันนี้ แท่นจรวดอันนี้เอาไว้สักประมาณไหนดี ตรงนี้มันจะบังไหม ไม่น่าบังละมั้ง เอาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ขอบันได ขอบันได อโดดมัน อดองมานี่นะฮะ ตรงนี้ อุ๊ย อะไร เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ เอ่อ ดาวหาง ดาวหางมานะ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ดาวดวงนี้ เขาน่าจะพออยู่กันได้อยู่นะ อันนี้เดี๋ยวปรับเป็นเก้าไว้ เดี๋ยวให้เขามาวิ่งชาร์จไฟเอาไว้นะ จะได้มีอากาศหายใจนะในนี้ ส่วนอาหารในนี้เขาก็มีเหลือเฟือไม่น่าห่วงนะ ถ้าอย่างนั้น มา เดี๋ยวเรามาขุดแร่ออกซิไลซ์กันนะ ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้ปรับเป็นสุดไปเลย แล้วก็เตรียมขุดนะ มา ขุดจ้า เอ่อ มาอีก ขุดอีก มาเลย นี่มาขุด มาขุด มาขุด อู้ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ ไม่ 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 ตรงนี้มีปัญหานิดนึง โอเค อ่ะ มาอีก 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 ขุดอีกนะ อ่ะ ขุดอีก มาเรื่อยๆ ขุดเรื่อยๆนะ หมดยัง เหมือนจะยังมีอยู่ อ่ะ มาอีก อ่ะ ขุดอีกนะ ตรงนี้เหมือนเขาจะมาไม่ได้นะ ต้องต่อบันไดให้เขาสักหน่อยนึงละ อันนี้มันนี่ มันนี่นะ โอเค เขาจะได้ไปขุดตรงนั้นได้เนาะ อ่ะ ขุด ขุดจ้า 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 มาขุด หมดยัง มาขุด หมดแล้วนะ โอเค ที่เหลือก็ให้เขาขุดไปแล้วก็เอามาเก็บใส่ไว้นะ ไหนตรงนี้มีเท่าไหร่ มีอยู่ สองหมื่น กว่าเลยนะ สองหมื่นห้าพัน นะ ยังแหลมนะ ยังแหลม สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน เลย เยี่ยมเลย โอเค กลับมาดูดาวนี้กันต่อนะ ตรงนี้เสร็จแล้ว เอ่อ New Rocket ผมอยากให้เขาทำเจ้าแผงโซลาร์เซลล์อันนี้นะ ใช้ สองร้อย เหรอ ผมจะทำได้แค่ สาม แผงนะ เขาสามารถผลิตไฟฟ้าให้ผมได้เท่าไหร่เอ่ย เอ่อ ไม่มีบอกเหรอ อ่า เดี๋ยวลองทำดูก่อนนะ เอามาสัก หนึ่ง สอง สาม น่าจะได้แค่ สาม นะ อ่ะมา ขอความสำคัญขั้นสุด มาเลย มาเลย อุ้ย หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก โห อากาศหายใจในนี้อย่างแจ่มเลยนะ แต่ว่าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ย ปัญหาใหญ่เลยนะ แก๊สไฮโดรเจนเขาจะมาออตรงนี้นะ เสร็จยัง เอ่อ เขา เขาผลิตไฟได้เท่าไหร่อ่ะ เอ่อ ไม่เห็นบอกเลย หกสิบ วัตต์เองเหรอ ผลิตไฟฟ้าได้ หกสิบ วัตต์ สู้แผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้นะ แผงโซลาร์เซลล์ได้ สามร้อย วัตต์ ผลิตได้น้อยมากอะ โอเค ถ้าอย่างนั้น ลบทิ้งอะ ลบทิ้ง ผมคิดว่าเขาผลิตได้เยอะซะอีกนะ ผมก็เลยเอามา เอามาให้เขาสร้างเป็นแบบนี้นะ อุ้ย ไปไม่ถึงเหรอ เขาไปไม่ถึงนะ อะโดดมาอีก โดดมาดองมา โดดดองมา โอเค ลบทิ้ง ลบทิ้งแล้วก็มาสร้างเป็นแผงแบบนี้ดีกว่านะ ใช้แก้ว สองร้อย เอ่อ ทำไมอะ หนึ่ง เอ้า แก้ว แก้วหายไปไหนอะ เอ่อ เอ้า อันนี้ก็ใช้ สองร้อย นี่ ผมลบออกมาแล้ว ผมก็ต้องมีแก้วมาสร้างอันนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อ นี่ไงได้ละ อ่า เหลือลบอันนี้ เหลือลบอันนี้ออกนะ สั่งรื้อถอนจ้า มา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  โอเค ได้แล้วนะ อ่า ผมสร้างได้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง ฮะ ทำไมอ่ะ แก้วหายไปไหนหมดน่ะ เอ๊ะ โอเค เสร็จแล้วนะ ตรงนี้ได้อีกไหมอ่ะ เอ่อ ได้อีกหนึ่งนะ ได้อีกแค่ อันหนึ่งก็เอา อ่า อันนี้สามารถผลิตไฟฟ้าได้วันละ สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะ สองเครื่องก็เป็น เจ็ดร้อยหกสิบ อืม เยอะอยู่ เยอะอยู่ อันนี้เดี๋ยวปรับเป็น อุ้ย แต่ว่ามันบังนี่นา เดี๋ยว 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 มันบังไอ้นี่ใช่ไหม สองร้อยห้าสิบ โอเค มันไม่บังนะ เจ้านี่มันไม่บังนะ ผมเอาอีกสักอันหนึ่งดีกว่า ยิงซ้ายยิงขวามานะ เข้านี่แล้วก็มาเข้านี่เลย อุ๊ย อุ๊ย อากาศออกนะ อากาศออก ขอ อันนี้ปิดไว้ ปิดไว้ โอเค เท่านี้อากาศก็ไม่ออกละ อันนี้เดี๋ยวยิงมาทางซ้ายนะ ให้เขายิงมาทางซ้าย แล้วก็สายไฟ ผมต้องการสายไฟ อันนี้มัน สี่ร้อยแปดสิบ ใช่ไหม เอาสายไฟเล็กก็ได้นะ เอาสายไฟเล็กก็ได้ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ โอ้ ไฟฟ้า สาย สายไฟเหล็กผมจะหมดแล้วอ่ะ อันนี้มานี่ โอเค พออยู่ อันนี้ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ลงมานี่ แล้วก็สายไฟข้ามมาอย่างนี้ เอ่อ รู้สึกว่าเขาจะเข้าไปในนั้นไม่ได้นะ ผมต้องทำลายตัวนี้ก่อนใช่ไหม อ่า ขอสั่งรื้อถอนตรงนี้ก่อนนะ หวังว่าเจ้าน้ำอันนี้ผมจะไม่หายไปนะ เขาไปได้ป่ะ โอเคได้อยู่ ได้แล้วก็ อ่ะ ปิดคืนนะ ปิดคืนไป ตรงนี้ไฟฟ้า อ๋อ ยังไม่ต่อมา ตรงนี้ต้องตัดออก ตรงนี้ตัดออก ตรงนี้เชื่อมเข้าไป อย่างนี้ โอเค ได้แล้ว ไม่พอใช่ไหม เออ ไฟฟ้าไม่พอนะ ผมจะต้องทำแผงโซลาร์เซลล์เพิ่ม เอ่อ เจ้าโรงตีแก้วนะ เครื่องหลอมแก้ว ซึ่งผมจะเอาให้เขาไปหล่อเย็นตรงไหนดี ในน้ำ น้ำเย็นๆอ่ะ เอ่อ ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ ตรงนี้พอได้อยู่นะ โรงตีแก้ว โรงตีแก้ว เครื่องหลอมแก้ว โอ้โห เครื่องใหญ่อะเนี่ย เอาไว้ตรงนี้ หนึ่งนะ แล้วก็ขอ เอ่อ ท่อ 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 ท่อน้ำนะ เอาเป็นฉนวน แล้วก็ ยิงยาวมาเนี่ย แล้วมาปล่อยตรงนี้ โอ้โห เหล็กผมจะหมดแล้วนะ โลหะใกล้หมดแล้ว น่าจะยังไม่ได้หรอกนะ อันนี้อาจจะใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม part นะ ถึงจะเปิดเจ้าเครื่องนี้ได้อะนะ อันนี้ต้องการแก้วผลิตได้ อ่า ยี่สิบห้า ใช่ไหม ยี่สิบห้า แสดงว่าผมต้องการ แปด แปด นะ ถ้า แปด ก็จะได้อันนี้ หนึ่ง เครื่อง โอเค มา อุ้ย ใครเครียดเนี่ย ลินซี่เครียดแล้วนะ เริ่มเครียดจัดละ ของตกแต่งตรงนี้ไม่ค่อยมีเลย ค่อนข้างแดงนะ พลังงานไหลหวบๆเลยนะ ลดเร็วมาก หมดเกลี้ยงนะ เอาไงดีกับพลังงาน เอ่อ เอ๊ะ ผมมีน้ำมันปิโตรเลียมใช่ปะ ผมมีน้ำมันปิโตรเลียม ผมใช้ไอ้นี่ดีไหมอะ พลังงานจากปิโตรเลียม อันนี้เลยดีไหม เออ แต่ว่าต้องไปอยู่ในที่เย็นๆหน่อยนะ อืม แล้วก็เอามาใช้กับเจ้าเครื่องนี้ แค่เจ้าเครื่องนี้เครื่องเดียวนะ สองเครื่อง ได้ปะ น่าจะพอไหวอยู่นะ เออ ไหนขอดูซิ เรื่องปั่นไฟนะ เออ เขา เขาสร้างพลังงานได้ สองกิโลวัตต์ สองพัน โอเคอยู่นะ โอเค ไม่คิดเยอะละ เอาเลยแล้วกัน เอามันตรงนี้แหละ มา เอามันตรงนี้แหละ อันนี้ไว้นี่ อันนี้ต้องขุด ขุดมา แต่ว่าผมจะต้องต่อท่อนะ ผมต้องต่อท่อปิโตรเลียมนะ มานี่ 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 แล้วก็ลงโห มาเข้า เข้าเจ้านี่นะ เข้าเจ้าเครื่องนี่ อืม เอาวะ เอาก็เอา แต่ว่าตรงนี้ต้องขุดสักหน่อย ตรงนี้ขุดหน่อยนึง อันนี้ อันนี้ขุด ขุดมา ขุด ขุด ต้องทำเป็นพื้น อ่า กระ กระเบื้องตะข่ายนะ พื้นตะข่าย หนึ่ง สอง สาม นะ ตอนนี้ใครร้อยอยู่อะ เอลลี่เริ่มขึ้นมาแล้วนะ ตรงนี้ต้องการบันได ขอบันไดหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แล้วก็สายไฟนะ สายไฟขอเป็น เออ มาใช้กับ ใช้กับไอ้นี่ดีไหม ผมว่ามาใช้กับอันนี้ดีกว่านะ มาใช้กับอันนี้ก่อน อันนี้ตัด อันนี้ตัด ตัดทิ้ง ไม่อย่างนั้นปิโตรเลียมผมจะใช้เยอะเกินไปนะ เอาชั่วคราวนะ แล้วก็ขอต่อท่อปิโตรเลียมนะ ท่อปิโตรเลียมต่อออกมา อ่า ต้องมาตรงไหน มานี่ลงมานี่ เออ ไม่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  มานี่ มานี่แล้วก็เข้านี่ เอ่อ ผมจะต้องมี มีเจ้า เจ้า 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 อันนี้นะ เอาไว้ตัดไฟ อืม เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ ต้องมีสายสัญญาณนะ สัญญาณ เข้านี่ พื้นกระเบื้อง นี่ นี่ อย่างนี้ มา เออ ผมลืมเติมเชื้อเพลิงเอาไว้เลย อันนี้เดี๋ยวเอาเข้ามานี่ เอา เอา ทำไมขึ้นไม่ได้อะ ติดอะไรอะ เอ่อ ติดบันไดนี่เหรอ เหรอ ใช่เหรอ ติดบันไดหรือสายไฟอะ เหมือนจะติดบันไดตรงนี้ป่ะ ทุบทิ้งดิ โอเค ทุบทิ้งแล้ว โอเค ขึ้นได้ ติดบันไดจริงด้วย อันนี้เข้ามา เติมเชื้อเพลิงเข้าไปนะ อ๋อ ผมลืม ผมลืม ลืมต่อท่อตรงนี้นะ ต่อท่อตรงนี้ อ่ะ ต่อเข้าไป โอเค เติมเชื้อเพลิงนะ เติมแล้ว เติมแล้ว เต็มยัง เต็มแล้วนะ เต็มแล้วก็เข้ามาข้างในแล้วก็อย่าลืมตัดตัวนี้เด็ดขาดนะ เด็ดขาดเลย ห้ามลืม ลืมไม่ได้นะ ตอนนี้นะ ผมกำลังให้เขาเดินทางมาที่ดาวดวงนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้เขามาสร้างเครื่องมินิพอตนะ เครื่องมินิพอตก็คือเจ้าเครื่อง เครื่องนี้นะฮะ เพราะว่า อ่าฉากจบที่สามนี่เขาต้องการเครื่อง mini port นี่นะฮะสี่เครื่องด้วยกัน ตอนนี้ผมสร้างไว้แล้วสี่ อ่าที่ดาวดวงหนึ่งไม่นับนะครับ เพราะว่าที่ดาวดวงแรกดาวดวงที่หนึ่งอันนี้คือเจ้าเครื่องนี้นะ เจ้าเครื่องใหญ่เครื่องนี้ เครื่องหลักเลยนะ แล้วก็เครื่องที่สองเครื่องที่สองคือเครื่องนี้นะ สาม สาม สามอยู่ไหนสามอ่าสามอยู่นี่นะ อันนี้คือเครื่องที่สาม เครื่องที่สี่จะอยู่ที่ดาวดวงนี้นะ อันนี้คือเครื่องที่สี่ต่อไป เครื่องที่ห้า เดี๋ยวผมจะมาสร้างที่ดาวดวงนี้นะ แล้วก็เปิดใช้งานซะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าเครื่องนี้นะ มันจะไม่เปิดไม่เปิดรับอ่า พลังงานยิงรังสีที่ผมยิงออกมานะ เพราะว่าตอนนี้มันปิดอยู่ ถ้าผมสร้าง mini port ครบ ห้า จุด ได้ mini port ครบ ห้า จุดเนี่ยก็คือตรงนี้จะเปิดนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมให้เขาดูดพลังงานตรงนี้ใช่ไหม ดูดพลังงานมายิงปิ้วปิ้วเข้ามานี่ปั๊บ พอมาถึงตรงนี้มันเลยไปนู่นเลยนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันยังไม่เปิดรับนั่นเองนะ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาเดินทางมาให้ถึงแล้วก็สร้าง mini port อีกหนึ่งเครื่องนะ ตอนนี้เขาก็ลงมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาสร้าง mini port เอาตรงนี้เลยนะ ไม่ไม่ไกลจากยานอวกาศนะ ไม่ต้องไปไกลจากยานอวกาศ เอามันตรงนี้นี่แหละ มา แป๊บเดียวแป๊บเดียว ทนเอาหน่อยทนเอาหน่อย เออตรงนี้มีอากาศหายใจนิดนึง โอเค เสร็จแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้เขาเปิด activate นะ สั่งใช้งานซะ ขอความสำคัญขั้นสุดไปเลยมา แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะ ไหนมาซิมาซิมายัง โอเค เปิดแล้วนะ เปิดยัง เอ้าทำไมยังอ่ะ เอ่ออันนี้ อันนี้ครบ ครบแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้เขาต้องการอะไรอีกเอ่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เขาต้องการอะไรอีกอ่ะ อันนี้สร้างเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ครบห้าแล้วนะ โอเค ครบห้าแล้ว เอ่อ open เหลือแค่เจ้านี่ เอ๊ะ เขาขาดอะไรอ่ะ ไหนเขาขาดอะไรอ่ะ ฮะ Line of sight มีอะไรขวางอยู่เหรอ ผมต้องเปิดเจ้าเครื่องนี้ให้เจออวกาศเหรอ ได้ยัง อ๋อ ตรงนี้อีกหนึ่งเหรอ หรือว่าต้องเอาอันนี้ออกด้วยเหรอ หรือโซลาร์เซลล์ออก ป้าบ อ้าว ทำงานแล้วนี่ไง เปิดแล้วนะ ถ้างั้นทีนี้เดี๋ยวผมก็ เปิดใช้งานเจ้าเครื่องนี้นะ ให้เขาเก็บประจุนะ แล้วก็ ยิงมาใส่เจ้านี่นะ อืม ผมจะต้อง อาจจะต้องเพิ่มสักหน่อยไหม ผมต้องต่อสายไฟตรงนี้นะ ต่อมาหากัน ป้าบอย่างนี้ อันนี้เริ่มมีการดูดซับแล้ว ได้สิบต่อ cycle เองเหรอ สิบต่อ cycle ก็ต้องใช้ โอ้ ห้าวันนะฮะ ต้องใช้ ห้า วันถึงจะได้ ห้าสิบ แล้วเขาถึงจะยิงออกมานะ แสดงว่าผมอาจจะต้องเพิ่มอีกสักเครื่องหนึ่งนะ เอ่อ ตรงนี้ ไหน ๆ ดูซิ รังสีเขาค่อนข้างเข้มข้นเลยนะตรงนี้ ถ้าผมจะให้เขาดูดรังสีจากตรงนี้นะ แล้วก็ยิงลงไปนี่น่าจะได้อยู่นะ เอาสักอีกสักเครื่องสองเครื่องนะ เอามันข้างๆกันตรงนี้แหละ อันนี้หนึ่ง อันนี้อีกหนึ่งมา แล้วก็สายไฟมันจะเกินไหมเนี่ย สายไฟเกินสายไฟขาดไหมเนี่ย ลองดูก่อนนะ ถ้ามันเกินมันขาดก็ค่อยปรับเปลี่ยนนะ ค่อยรื้อทิ้งทีหลังนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวรื้อทิ้ง รื้อถอน รื้อถอนไป แล้วก็เอาตัวรับมา โอเค อันนี้ไว้นี่ อันนี้หันซ้าย อันนี้หันขวา แล้วก็สายไฟ เอ่อ สายไฟ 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 ต่อมางี้ อุ้ย แดงแปรดนะ แดงแปรดเลย เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตัดออกหนึ่งดิ โอเค ตัดออกหนึ่งได้อยู่ โอ้ เดี๋ยว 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ฮะ ผมต้องแยกสายไฟนะ ผมต้องแยกสายไฟอ่ะ อืม ให้เขาใช้แยกกันนะ ทำไงดีเนี่ย เอ่อ ถ้าผมใช้สายไฟใหญ่เหรอ สายไฟใหญ่ไม่พอนะ ยังไง ยังไงก็ไม่พอ ถ้างั้นก็คงไม่ได้นะ ไม่ได้ มันใช้ไฟเยอะเกินนะ ถ้างั้นก็ได้แค่สองนี่แหละ แต่ว่าไอ้ ไอ้เจ้าตรงนี้มันอาจจะรับได้เยอะกว่านะ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอลอง ขอลอง ขอลองดูใหม่ อ่า ต่อสายไฟนะ ต่อสายไฟป้าบ ยี่สิบนะ เขารับได้ยี่สิบ แสดงว่าผม ผมเอาตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่าที่จะเอาสองอันนี้นะ อันนี้ได้แค่สิบ อันนี้ได้แค่แปด แต่ตรงนี้ได้ยี่สิบเลยนะ ผมเอาตรงนี้ดีกว่านะ ไหนดูซิ ใกล้แล้วนะ สี่สิบเก้าแล้ว สี่สิบเก้า แล้วยิงมาปิ้ว เข้ามาป๊าบในนี้เป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ โอ้โห ยังเหลืออีกยาวไกลเลยนะฮะเนี่ย อีกแค่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะ ผมก็จะได้ฉากจบที่สามแล้ว ที่ผมคำนวณว่าอีกประมาณ สองถึงสาม part นี้ผมว่าไม่น่าใช่แล้วนะ ผมว่าอีกนานเลยนะ เอาเป็นว่า อ่า ใน part นี้ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยผมจะหาทางสร้างพลังงานนะฮะ สร้างพลังงานให้มันเยอะขึ้น แล้วผมก็จะสร้างไอ้เจ้าเนี่ยเยอะๆนะฮะ เพื่อให้เขาดูดซับรังสีนะฮะ แล้วก็ยิงลงมาใส่เจ้าเครื่องนี้นะฮะ เขาจะได้ช่วยกันดูดรังสีแล้วก็ยิงมาใส่นะ ตอนนี้เขาปิดการทำงานนะ เพราะว่าเขาได้รับ เขาได้รับพลังงานไปหน่อยนึงแล้วนะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะเปิดการใช้งานเองนะ ก็โอเคนะ part นี้ผมก็เล่นนานพอสมควรเลยนะ เล่นนานนานนานมากๆ นานมากเลย โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ นอนหลับฝันดีผีดึงขา บ๊ายบายรักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ